อากาศร้อนๆพามาเล่นน้ำที่หาดเพชรชมปิงครับผมหาดเพชรชมปิงเป็นจุดเช็คอินเล่นน้ำคลายร้อนแห่งใหม่อยู่ใกล้กับปัดเกาะลากเสียดในบ้านเกาะลากเสียดในตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรช่วงนี้อากาศร้อนมีคนมาเล่นน้ำกันเยอะครับผม พอขาแม่ขาขายของกันคือคักครับ ดูเซอร์เวยก่อนมันมีทีมไหนที่ยังไม่เข้าใจในกันการไหมครับไม่เชิงจะทายเป็นเลยนะครับเราดีกันความสุดสนานแล้วก็การพัฒนายกระดับแหล่งท้องเสื่อของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับลึกไหมครั้งนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของคนสมพินทร์นครที่มีบอใช้ยหาดไปคนนะครับผมเองก็ไม่เคยจัดและไม่เคยเล่นในกันการนี้แต่สัญญาครั้งหน้าจะดีขึ้นแน่นอนครับทางคณะกรรมการได้ทำการสำรวจพื้นที่ปลอดภัยให้เล่นแล้วนะครับ ฉะนั้นจนานะครับเดินมาตรงนี้นะครับผมเดินมาเล่นในที่กำลังไทยนะครับโอ้ผู้ชายไปถ่ายเขาแข่งก่อนปะล่ะผู้ชายเตรียมตัวจะเล่นแล้วดูดิเปลี่ยนชุดมาพร้อมนี่มึอก็มาไปโน่นบ้างเถอะจะไปถ่ายใกล้ๆใกล้ๆรงนี้ครับกกลังการขีดเส้นไปลูกแก้วเลยร้อนอยู่เลยเราอยู่แถวนี้ไงไปถ่ายวางวางของไว้เนี่ย นะคคูกันสหัสาหาเลยครับคมได้อันนี้สามตุกใหญ่ห้าตุกแป่อไปนะครับเป็นคู่ครับอาจจะไม่ดขับก็ได้อาจจะมีคนอาจจะมีน้ำไหลไปทรเราไม่ได้กไทานะเินาตัวครับโอเคครับ มืลาการเลยงขันนวแต่ประชาตะพันครับทีท่ลังเอาชนทีมงบ้านไปสประตูตอหนึ่ครับูไปเขเป็นูที่ห้านะครับไล่มานอาฟันุ่เจอกับตัตาตูส่งไปเพื่อนเินน้ำเหนื่ไม่ากินใช่ไหมเรพลังตกลน้างสนาเป็นเลยใช่ไหมนะัว เล่นอยู่ไหมร้อนร้อนแดโล่ม่งยไปเลย